คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอ้โห โคตรเหี้ย มันเป็นโลอะโลแบบ rare เหรอ อันนี้คือ rare ใช่ไหม อะไรอะเนซึโกะ soft skin 300 Robux เลยเหรอวะ โหดจังวะ350 Robux อะ แต่ว่ามันสามารถเก็บได้ แล้วก็บอลโงกุลโงกุลเออ เฮ้ยกูได้เล่นเกือบได้เล่น legendary
อันนี้มันมีในเนื้อเรื่องด้วย แต่ว่ามันจะสุ่ม drop นี่เป็นไรอะ กระจอกว่ะ โหดเอาเรื่อง อันนี้ก็คือแม่งเอามาแดกตังค์ให้ชัด เอ้ย มีอันนี้ด้วยนี่ว่า ไอ้มันชื่อว่าอะไรวะฮิโซกะเฮ้ย จัดไป ขออิโซกะอิโซกะ ฮิโซกะ ฮิโซกะฮิโซกะ ฮิโซกะ ไอ้เหี้ยเกือบได้พ่อโอ้โห เฮ้ย ไม่เหี้ยเกมกระจอกไอ้สัส โอ้แม่งก็เกลือไอ้ มึงหลอกให้กูดีใจเนี่ย กดทีละชุดใหญ่เลยกู แคปซูลกากไอ้ห่า กูอยากได้ตัวมันมีกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหแล้วโอ้โห legendary แม่ง โป๊ะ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 โอ้ยโงกุน ฮิโซกะ โอ้ยเหี้ย โอ้ ไปหนึ่งไปลุย โป๊ะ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 นี่เหมือนเดิมเลยมึง โอ้โห โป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 โกคูอีโวดิ เอาตาแหล่จะคดีขนาดไหนวะ โหไม่ได้ต่างกันเลยไอ้เหี้ย โอ้โห มีไม่กี่ตัวมีนิดนึง ลองมึงหน่อยดิ กี่ Robux มั้งเสียไปนู่นกี่บสี่รอบมั้ง354รอบ โอ้อยากได้ฮิโซกะชิบหายเลยอ่ะ กูอยากได้ฮิโซกะมากเลยอ่ะ โอ้โหโงกุลเป็นแถบ โอ้ อีกเลย โอ้เกลือ โอ้โห เกมที่รักเรากับเกมที่เรารัก โอ้แย่มาก โอ้โหทำไมมึงไม่ โอ้ โอ้โห โอ้โห คือกูบอกเลยว่า ถ้าไม่เติมหมดสิทธิ์ไอ้เหี้ย บอกเลยอันเนี้ย กูไม่ได้อยากได้มึงเลยนะโงกุล Come on guys no 5,000 Robux น่าจะหมดเลย โอ้โห สองไม่มีการันตีแน่ อ๋อ โงกุลอีกแล้ว โอ้นี่เกลือจัดเลยนี่คือ 5,000 Robux กูเลยเนี่ย เนี่ยผ่านไปโอ้โห กูโกรธหนักมากกูโกรธหนักมาก เหนื่อยใจว่ะ4 ล้านอัพไม่ตัน อย่าเพิ่งอันนี้เลยรอบัฟโหด เฮ้ยจริงดิ รอบสองมันก็จะได้เป็นรุ่นที่1นารูโตะ เนซึโกจัง เนซึโกจัง โอ้ยโตกะกู โอ้ย เลดคือแย่จัดอะ อ๋อ เป็นเดทใช่ไหม ถ้าเป็นเดทก็ใช่อีโวได้ 4,000 เฮ้ย yes กูได้มาแล้ว สวย ใช่มี6 ดาวตัวหนึ่ง ไอ โจรูโน่โจบาน่ามัน ใช่ ไอ้ เดียวทำไมวะมันแกล้งกูอะ มันหลุดเหรอ โอ้ยโคตรอยากได้ฮิโซกะเลยอะ โอ้แย่ว่ะ โอ้แย่ว่ะ ไป ขอฮิโซกะ ฮิโซกะ โอ้แม่งติดกันเลยฮิโซกะกับไอตัวใส่แว่นไอ เขาเรียกลูกศิษย์ ของโอโรจิเนี่ยมารุเนี่ย โห โหฮิโซกะ ฮิซุกะโอ้โห โอ้ โห โอโรจิโอโรจิโอโรจิแล้วก็โอโรจิ มันทำแสงใหม่ หมดละกูหมด 5,000 Robux